สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากมื้อนี้วันที่29เดือน4เดือนเมษายนจะ2567มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์จ้า สำหรับ ผลลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่29มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะหายตัวใดไปสำหรับแนวทางของเฮากะ มาเบิ่งผลสรุปกันก่อนจ้า สำหรับวันศุกร์วันที่26ลาวพัฒนาสุดเด่นจะให้ไปที่เด่น47วิ่งลูด สำหรับผล6ตัวคือ96 87 21สำหรับราง6ตัวจะคือ96 96ผ่านไปเนาะของเฮามี79จะเข้ามา96 69สำหรับราง6ตัวจ้า สำหรับ2ตัวล่างจะ87 87จับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ78อยู่ในชุดเด่นมาสุดเด่นเด้อจะเด้อเต็มเต็มแต่ว่าแอดจอยเน้นพี่ตัวจะมื้อนี้เน้นให้70กับ72มา78เลขพี่น้องเนาะ เข้าเด่น7วิ่งรูด7จ้า สำหรับ3ตัวบนคือ721สุดกันของแอดจอยมี02เข้ามา21พะนะโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้า สำหรับสุด3ตัวของเฮาผ่านไป นี่คือผลสรุปแนวทางลาวพัฒนาของเฮาจ้าวันที่26ตามนี้เลยจ้าถือว่าปังๆกันไปจากเขาได้แบบต่อเนื่องจ้าสำหรับลาวพัฒนาช่วงนี้กะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามด้วยจ้า โอ้โหมาเลขพี่น้องอย่างเดียวเลยนะจ๊ะบนกับเลขพี่น้องล่างกับเลขพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะวันที่29วันจันทร์แนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังไดก็จังคอยตามนะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยจ้าเด้อแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณนะจ้าก็สิมีเข้ามีหลุดนะจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า1 1 2 3 4 5 5งวดติดจ้ะสำหรับลาวพัฒนาช่วงนี้มาเต็มเต็ม สำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อจ้ะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้สุดเด่นจะให้ไปที่เด่น 3กับ7วิ่งลูดจ้ะมื้อนี้โอ้ยังคำนวณได้ติด เลขเด่นตัวเดิม3กับ7วิ่งลูดสายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งจ้าถ้ามักถ้าชอบก็นำไปวิ่งไปลูดได้จ้าหวดก่อนมาเด่น7วิ่งลูด7จะจับคู่เข้าไปที่78ฮะทางเจาะทางลูด สำหรับจับคู่เด่น3ลูด3มี3 4 3 5 3 6 3 7ตามด้วย3 8สำหรับเด่น7วิ่งรูด7เมื่องวดก่อนวันที่26มา78แอดจอยจับให้79จ้ะ70 71 72 74อันนี้คือ7337เนาะจะตัวเดียวกันเนาะสำหรับตัวกันจ้ะสำหรับตัวกันนี่ก็คือเป็นเลขเด่นของแอดจอยอีกตัวหนึ่งคือกันเด้อจ้ะเพราะแนวทางของแอดจอยนี่คือ แอดจอยคำนวณได้เลขเด่นอยู่3ตัวจ้ะส่วนอีก2ตัวก็คือเอาขึ้นเป็นสูตรเด่นส่วนอีกตัวก็คือเอาให้ชุดกันเนาะจ้ะค่ะอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยละค่ะเนาะจ้ะ84แต่ว่าชุดกันแอดจอยจับให้แค่3คู่เนาะ85จับให้59ละกันจ้ะ บางเทื่อบางครั้งก็ชุดกันก็ถือว่าปังเนาะจ้ะ ถ้าจับเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดขึ้น บ่ตรงก็ถือว่าปังอยู่ในชุดกันสำหรับ3ตัวจ้ะ380 5 9 3 8 7 2 6 3 5นี่คือชุด3ตัวบนสำหรับ ตัวเน้นจ้า ขอเน้นไปที่3ตัว872แอดจอยขอเน้น6 3 5ละกันจ้า สำหรับ เด่นชุดกันจะเน้นไปที่84สุด เด่น3ชุด3เน้นไปที่38กับ35ละกันจ้ะ72ตามด้วย74 แนวทางลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้วันจันทร์ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าสำหรับตัวนี้นี่แอดจอยบอกก่อนเลยเด้อว่าบางเถื่อบางครั้งก็แอดจอยก็เน้นให้ผิดตัวคือกันเด้อจ้า มักตัวใดก็ ชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบก็จังค่อยตามจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้าสำหรับคอมเมนต์พี่น้อง FC คือกำลังใจที่ดีของแอดจอยจ้าก็ขอละกันเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อเปิดการมองเห็นเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า